บทที่สิบสองถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิ อิวิตตัง อิทังวา หุรังวา สักเกสุวายัง รัตนังปณีตัง นะโนสมัง อัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอะมะตัง ปณีตังยทัสคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโทปะริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโม นะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหันพลานิดัมปิสังเค รัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนะสาทเทนะนิกามิโนโคตมัสสะสนามหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ รัตถามุทานิพุทธิงพุชมานาอิทัมปิธัมเมสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนบีชาอวิดุลหิชันธานิพพันติทีรายทายัมปฏิโปยธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจ เจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบท สหัสวรรค์ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะ โกสัส สะนิจจังสัญญาจะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตัง กะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชาตะ ชานตาปัสสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปารยะ มาอิติกิรายมาปิติกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นยคะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชา นักขันติยามาภัททรูปตายมาสมโนโนภุระ ภรุยะธาตุมเมเหอัตตนาวทานเนย ถา ยาทะอิเมธัมมากุสอกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูภะระหิตา อิเมธัมมาสัมมัตตาสมาทิน นาอะ หิตายะทุกขายะ สังวัตตันติอะถะตุมเมเหปะชะเฮยาทะยะธาตุมเห อัตต นาวชาเนยยะถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอะนะวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะ สังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาทาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปะมายุง ทะรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตัมพยัง มะระเนเปขมาโนปุญญานิกะวิราทะสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปะมายังทะรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณเนเปขโมมาโนโลกามิสังปะชะเทสันติเปโคโยทะกายเยนะ สัญญโมวาจายะ อุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะ โรติ ปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริ ธัมมจาริงธัมโมสุริโน สุขมาหะวหาติไอ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉติ ธัมมราจีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติ อะถะพินิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติอะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติ <coughs> ยถาปัญญายะปัสสติอะถะนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุ อาหุปักขิตา เอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอะปันนะกัง พาหุเวสะระณังยันติปัพพะ ตานิวะนานิจะอารามะลุกขะเจตะยานิมนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะ ธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาพัง ทุกขัสสะจะอติกะระกะมังอริยันจะอัตถิงคิคิกังทุกขูปสมะ คามินางเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมา ธัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตานานวคเมยคะอตีตังนานวาคเมยะนาปิติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตังปะหีนันตะอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังขิตัง ตังวิธามะนุปรุเหยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจะมาตัปปังโกปัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นไม่ไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะปันดิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิกขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชรังอนัตตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงธัมมัสสกัมหิกัมมะทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทส่งเทวดา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตตาสนิจุขาปยปตตาสนิพยาโสกปตตาสนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันมันดามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารสวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมัทะเลเทราสมัชชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปะปาติกานิยยา นิกังธรรมวรังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง คาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอภิยัปปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิ ปฏิทานคาถา หันทย หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามาเส ปุญญสิทานิ กตัสสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานะเก นะกาเยปิยา คุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตะเวริโนสัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจะตุโยนิกาปันเจกะกะจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสะยัง เยจิมังนัปปะชานันติเทวา เตสังนิเวทะยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวโนเขมัปปะทันจะปัปโปนตุเตสาสาสิชะชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งผลบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องอยู่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เพราะสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระ ปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สวดมนต์จบ ยี่สิบเอ็ด บท